บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
สำหรับช่วงแรกของรายการในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมงาน Society and Expat 2012 นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรม Pullman Bangkok King Power เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองค่ะ งานนี้ต้องบอกว่ารวบรวมบุคคลสำคัญจากทุกแวดวงสังคม รวมถึงนักธุรกิจชาวต่างชาติผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในแวดวงธุรกิจค่ะ ซึ่งคุณมาริวิก เฮลสเติร์นนะคะ ผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์บริษัทเฮฟเล่ประเทศไทยจำกัด ก็ได้รับเชิญให้ไปร่วมในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ บรรยากาศในงานนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันได้เลยในเฮฟเล่เช้านี้ค่ะ
ช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ ในช่วงเฮเฟเล่เช้านี้ วันนี้เราจะตามคุณวิกกี้มาร่วมงานของนิตยสารชื่อดัง อย่างนิตยสาร Thailand Tatler ที่ได้จัดขึ้นณห้อง Infinity Room โรงแรม Pullman Bangkok King Power ค่ะ ภายในงานนี้ได้รวบรวมเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังเอาไว้มากมาย และคุณวิกกี้ของเราก็พร้อมที่จะเข้าไปในงานนี้กันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คืนนี้วิกกี้อยู่ที่ Thailand Tatler Society Expat Society ค่ะ คืนนี้เนี่ยจะเป็นคืนที่ Celebrity ทั่วประเทศไทยจะมาเจอกันคืนนี้ค่ะ รวมทั้งวิกด้วยนะคะ ตื่นเต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุด คืนนี้เนี่ยเฮเฟเล่จะมีการรวมโชว์ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ซึ่งจะเป็น kitchen ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศยังไงบ้างข้างในก็ตามวิกกี้มาเลยนะคะ มาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตามมาเลยค่ะ
โดยงานนี้เป็นการฉลองให้กับหนังสือฉบับพิเศษ Society และ Expat Society ในปี 2012 เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยภายในงานมีการจัดเลี้ยงค็อกเทล และอบอวลไปด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเอง จากเหล่าเซเลบริตี้มากมายที่มาร่วมงาน พร้อมทั้งคุณนภาลัยอารีสอนบรรณาธิการบริหาร ได้เป็นผู้กล่าวต้อนรับแขกทุกท่านด้วยค่ะ และอีกบูธหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยกับโกเลนเย่ by เฮเฟเล่ที่ยกชุดครัวดีไซน์หรูมาโชว์การทำอาหารภายในงานกันด้วยค่ะ ซึ่งสินค้าที่นำมาให้ได้ชมกันในวันนี้ ก็จะมีทั้งเครื่องดูดควัน เตาไฟฟ้า ตู้อบที่สั่งงานโดยใช้ระบบสัมผัสทำให้การใช้งานของคุณง่ายและสะดวกขึ้น พร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นหรูหราที่เป็นได้มากกว่าเครื่องครัวค่ะ
เสียดายจังเลยคุณผู้ชมค่ะ เวลาเราน้อยไปหน่อยค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ วิกกี้สนุกมากค่ะ สนุกจริงๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าก็พบกันอีกครั้งนึงนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะคุณผู้ชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย h e f e l e Functionality for You.
นอกจากไปร่วมงานแล้วนะคะ คุณผู้ชมบูธของโกเลนเย่ by Häfele เนี่ยยังได้รับความสนใจจากผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5